วันนี้ครับผมเทปเองนะครับวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่เกม ABA กันอีกแล้วนะแล้ววันนี้เนี่ยผมว่าจะมาทำคลิปหนึ่งในหนึ่ง rank กับตัวละครที่โดนปรับมาใหม่นะครับเออคือจริงๆตอนแรกว่าจะไปทำเกมอื่นแล้วนะแต่ผมไม่รู้จะไปทำแบบอะไรดีนะครับว่าจะไปทำ Legendary Battleground แต่อยากจะรอจุนให้ skill mode มันครบก่อนอะคืออยากจะไปเล่นตอนที่ท่ามันครบหมดแล้วอะมันจะได้แบบแบบไอ้เชี่ยมันจะได้แบบสุดๆอะมันมันจะได้ไม่มีอะไรค้างคาเพราะงั้นแบบอื่นช่างมันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาเล่น ABA ก่อนดีกว่านะฮะไม่พูดมากไปกดเลย อ่ะมาแมตช์แรกคือตัวละครที่โดนปรับมาใหม่เนี่ยมันเป็นช่วงที่โดนปรับมาตั้งแต่ buff nerf ครั้งใหญ่เลยนะครับเออคือมันไม่ใช่การ buff nerf ปกติไงแต่มันเป็นการเปลี่ยนแอนิเมชันของตัวละครนั้นไปเลยไอ้เหี้ย ซึ่งผมคัดมาแล้วนะฮะสี่ตัวนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แหละแต่ถ้าเกิดเอามาเยอะเกินคลิปมันจะยาวนะครับเพราะงั้นตัวแรกนี่อ่ะอิจิโกะไอเชี่ยอันนี้โดนปรับมาในร่างโหมดนะฮะมันเป็นการปรับที่เรียกว่า buff โคตรโหดเลยเหี้ยแม่งยังเก่งอะโหมดอิจิโกะตอนเนี้ยอ๋อแล้วก็ผมจะเล่นตัวละสองแมตช์เท่านั้นนะฮะเพราะถ้าเกิดเล่นเยอะเกินเดี๋ยวคลิปมันจะยาวโพดนะครับอืมแมตช์แรกเจอ random วะน้องแล้วไงใครแคร์ถึงร่างแรกผมจะโดน nerf มาแต่ตัวพี่ก็ยังเก่งเจ๋งเหมือนเดิมนะโอเคพุชชี่ เอาเอาเอาเออกัดแตกสุดกองไม่ใช่สัตว์ เขาจะบล็อกทำไมวะเหี้ย อืม combo สุดโหดอันนี้โดน buff มา อ๋อ ขอบคุณมากเพื่อน อืมเกจิกะอ๋อบล็อกบล็อกเรียบร้อยน้อง พุ่งไปด้วยความเร็วแสงเป็นไงโอ้ยเชี่ยพื้นต่างระดับแล้วเคาน์เตอร์ทำไมเพื่อนอืม combo สุดโหดอ๋อ ไม่เป็นไรยังได้อยู่น้อง เอ้าลืมโอ้โห โอ้ โอเคนึกว่าจะบล็อกเป็น อืมไม่โดน เอ้ามันเคาน์เตอร์ทันชิบหายครับน้องกูตายกูตาย combo ไปไหมเนี่ย โอเคเขา combo ไม่เป็น เฮ้ยฟันดีครับน้องหน้ากากผมแตกไปแต่ตอนไหนวะเออไม่เป็นไรตายอยู่ดีแหละ เคาน์เตอร์อ๋อเคาน์เตอร์จริง โอ้เดี๋ยวผมไม่มี skill อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาจังหวะเอาก็ได้น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยบล็อกทำไมนี่ บล็อกทำไมนี่อืมบล็อกทำไมครับเพื่อน อืม จี จี ครับ จี จี ให้บอกเลยโหมดโคตรโคตรเลยตอนนี้ เคาน์เตอร์โอ้โหเชี่ยเขายิง เอาแล้วมันไม่โดนอะไรวะ hitbox อยู่กับตัวกูเหรอกูนึกว่าอยู่กับที่เชี่ยโอเคชิบหายชิบหาย ชิบหาย โอ้มันโดนได้ยังไงวะเพื่อนบล็อกไปแล้วนะ อ๋อ combo ไม่เป็นไงอ่าเรียบร้อย จี จี ครับ จี จี ครับน้อง อืม damage สุดแรง เฮ้ยอย่าสิบ damage ต่อ combo โอ้ random เหมือนเดิมเลยวะโอ้จกเกลเชี่ยตัวโกงเนี่ย โกงแล้วไงเป็นไงไม่โดนไอ้เชี่ยดีนะเขาไม่ถอยต่อ เอ้า อืมกู trade นะกู trade นะเพื่อนกูสี่สิบ damage นะเออไอ้เหี้ย คอมไม่โหลดหรือเน็ตกูไม่โหลดวะ ฮะเพื่อน อืมสวย ตายวะ โอเคตายขอบคุณมากที่บล็อก <laughs> อืมเกสกา ว้าว ว้าวแล้วทำอะไรเพื่อน กูอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนั้น <laughs> โอ้โห เอาเชี่ยกูตายเอ้ยไม่เขาไม่มี skill ต่อ combo โอ้แต่แรงอยู่นะเนี่ย เออหน้ากากกูแตกแล้ว อืมทำเหี้ยอะไรก็อืดไปหมดเลยหน้ากากแตก โอ้โหยังโดนเว้ยสุดยอดมากเรียบร้อย เรียบร้อยขอบคุณมากครับน้อง อืมฟรี combo เสียไม่ได้ มีหน้ากากเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ๊ยคอนคอนคอนไอ้เหี้ย โอ้เดี๋ยวผมรอสวนตอนเขาใช้ skill นั่นแหละน้องกูรอจังหวะนี้มานานแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ย ผมต้องปิดเขาให้ได้เนี่ยโหมดมันโกงโอ้นึกว่าจะไม่โดนคือโหมดเขามันโกงมาพอผมเลยนะดีไม่ดีโกงกว่ากูอีกไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห ใส่ไม่หยุดน้องกูไล่ไล่ไอ้เหี้ยมาดิ เออมาดิเหี้ย โอ้ยยา โอ้ยเหี้ยแม่งลื่นลื่นเลย กูเทนะโอเคโอเคขอโทษเพื่อนเพื่อน โอเคขอบคุณมาก เล่นเชี่ยอะไรมึงน้องเขาน่าจะมีโหมดแล้วนะเออ <laughs> ชิบหายแล้วมันเล่น delay ใส่ผมได้อ่ะ โอเคกูงัดไม่ทันโอเคกูตายไอ้เหี้ยชิบหาย ตาย ย่อยังวะน้อง มึงไงควาย เฮ้ยกดสองสองแล้วทำไมกูกดสองไม่ตีไอ้เหี้ยฮ่าฮ่าฉันแพ้แล้วแหละแพ้เชี่ยอะไรปัญญาอ่อน อืมไม่ย่อท้อแล้วกูทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยเพฟไอ้เชี่ยคอมโบดีไม่ทำไอ้สัสเอ้ย โอ้ยมันโดนควาย ฮ่าฮ่ากูแพ้ของแท้อะไรเหี้ย แพ้เชียอะไรไม่โดนอะละกูแพ้ละกูแพ้แล้วกูมันโดนได้ยังไงวะ โอ้โห โอ้โห ไม่ เย้เย้ เจียบน้อง ว้าฮ่าในสุดกูจะได้เล่นตัวที่กูอยากจะเล่นสักทีและตัวที่สองที่ผมจะเอามาเล่นนั่นก็คือโจเซฟนะครับผม <laughs> ไอตัวเนี้ยผมชอบมากเลยผมชอบเล่นตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแต่แม่งโดน nerf มาจนกระจอกบอกเจ๋งอ่ะแต่ตอนนี้คือมันเจ๋งบอกกระจอกไม่ได้แล้วนะครับกูจะพูดเชี่ยอะไรของกูเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้มันเก่งมากแล้วนะฮะโดยเฉพาะในด่านที่มีเออไม่เป็นไรผมแก้ทางมันนะครับ แต่ผมแก้ทางมันเชี่ยเจอกูป้องแปง ยิงก่อน buff damage ทำอะไรน้องอืมจังหวะนี้จิตวิทยาสายดอก จิตวิทยาสายดอก จิตวิทยาสายดอกเออยิงมาแต่มันยิงโดนกูไงประเด็นไอ้เชี่ยไม่ต้องหลุดน้องมันหลุดไม่ได้ <laughs> ไม่มี skill อ๋อ โอ้โหเขาเหลือเขาเหลือปืนกล นั่นแหละเยี่ยมมากน้อง ฝันดีครับน้อง ตัวพี่มันโดน buff มาแล้ว คือ skill ที่โดนเปลี่ยนไปของโจเซฟเนี่ยมันคือท่าสี่นะฮะเออสี่มันยิง knockback นะครับผมแต่คือมันอืมมัน knockback แบบต่อ combo ได้ไง โอ้มึงก็ยังจะยิงโดนกูเนาะเพื่อน hitbox ไอ้เชี่ย กระสุน hitbox สี่เหลี่ยมไอ้สัสเหลือจะเชื่อ ไม่มี skill เอ้ยโอเค อืมอย่างน้อยก็เสียหลุด เรียบร้อยเรียบร้อยฝันดีครับน้องกูบอกเลย กูบอกเลยฝันดีครับน้อง ดึงไปเล่นตัวกำแพง เออ skill สุดกองบับบัสุดโหด เหี้ย สัตว์เฮ้ยชอบมากเลยว่าท่าเหี้ยนี่เนี่ยเหี้ยเฮ้ยนี่เรา main ใหม่กูไอ้น้อง ยิงมา ยิงมายิงปุ๊บเขาตายนะครับ ยังโดนยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวอ่าเรียบร้อยมึงตายสัตว์เอาฮ่าฮ่าแต่มึงไม่เหลือ skill ขาดกูแล้วไงเฮียมึงตายเฮียมึงตายเฮ้ย skill ใส่วิทยาใส่ดอก วิทยาใส่ดอก วิทยาใส่ดอก อืมตั้งตัวไม่ถูกกันดิโอ้ยรับมือไม่เป็น รับมือไม่เป็น เรียบร้อยฝันดีครับน้องโอ้ไม่ต้องหลุดน้องไม่ต้องหลุด อืมเรียบร้อยฝันดีครับน้อง เอ้ยตาย ฝันดีครับน้อง ฮามอน มันจบแล้วล่ะเพื่อนเอ๋ย หมดกูนี่โคตรโกง อ่าเรียบร้อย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 ไม่ต้องหลุดไม่ต้องหลุดไม่ต้องหลุดไอ้เหี้ยไม่ต้องหลุด โอ้ยหินศิลา
Ready? You're welcome.
โอ้โหไอเซนไอเชี่ยไอเชี่ยนี่ตัวแก้ทางกูของแท้แหละไอ้ตะกี้ผมไปแก้ทางมันแต่ตอนนี้กูเจอแล้วไงตัวที่แก้ทางโจเซฟกูเดี๋ยวไม่เป็นไรน้อง มึงจะแก้ทางเชี่ยอะไรก็เรื่องของมึงตามกูไม่ทันหรอกมึงอ่ะ อ๋อเป็นไงเป็นไงเทคนิคลับโจเซฟเว้ยตระกูลลับโจนาธาน โอ้โอเคกูตาย กูตาย ตายป่ะโอเคไม่ตายเรียบยอดมากน้องหลุดไม่หลุด เฮ้ยไม่หลุด เฮ้ยโอ้มันเล่นเป็นนี่หว่าไอ้เหี้ยเราทำอะไรเนี่ยน้อง <laughs> จะต่อยออกกันไหมนี่ ไม่โดนไม่เป็นไรยิงได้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 ว้าวเยี่ยมเป็นไงสัตว์ทำไมมันผิด เฉย ยังน้องไม่โดน ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่มี skill ขัดกูแล้วยังไงล่ะเฮ้ยถ้าจิตวิทยาใส่ดอก จิตวิทยาใส่ดอก จิตวิทยาใส่ดอกไอ้เหี้ยจิตวิทยาใส่ดอก <laughs> โอ้หลุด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 แล้วไงน้องเออผมต้องระวังนะเนี่ยคนนี้เขาเล่นเป็นนะ เออเห็นว่าแต้มสามร้อยนะตะกี้เขาเล่นเป็นนะเนี่ยเขาหลุด combo เป็นแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหลุดโอ้โหมันมันไม่หลุดจริงว่ะ เชี่ย เฮ้ยมันหลุด combo เป็นจริงนะเนี่ย อ่าไม่มีตลกแล้วน้องไม่มีคำว่าตลกแล้วไม่มีคำว่าตลกแล้ว อืมไอสัตว์ฮ่าฮ่าแก้ทางกูไม่พอยังจะเล่นเก่งอีก โอ้โอ้โอ้ชิบหายทำไมเขาต่อยผมผมวะเพราะกูกากไงเฮีย โอ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์เอ็มวันเคาน์เตอร์ทำไมเคาน์เตอร์ทำไมน้องไม่มีหลุดแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่มีหลุดสวัสดีครับน้องคลิปนี้ว่าอาจจะพูดมากไปหน่อยนะขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดรำคาญคือผมพยายามผมพยายามที่จะลดคำหยาบอยู่ไงอันนี้คือกลับมาอัดคลิปไอ้สองคลิปที่แล้วอ่ะเชี่ยคำหยาบมาเต็มเลยเว้ยทั้งคลิปอ่ะไม่มีคำหยาบจากนั้นคลิปนี้ก็ ลดหน่อยนิดนึงก็ยังดีนะอ๋อเรียบร้อย ฝันดีครับน้องพูดไปงั้นแหละแล้วรอบนี้งารอบนี้กูไม่หลงแล้วน้องทิกปัญญาอ่อน ไม่โดน โอเคกูตายไอ้สัส <laughs> กูตายกูตายโอ้มันตอกหมดได้เหี้ย ฮ่าฮ่าแต่กูไม่ตายว่ะจิตวิทยาใส่ดอก <laughs> จิตวิทยาใส่ดอกติดเล่นเกินระวังแพ้นะเอ๊ะแพ้อะไรไม่มีครับคำว่าแพ้โหมดผมมันโกงกว่าโหมดเขาเยอะมากๆเลยนะคือโหมดกูนี่คนละเรื่องกับโหมดมันเลยอะ ไม่อยากจะโม้แต่คือกูเอ็มมันสู้มันไม่ได้เดี๋ยวประเด็นเดี๋ยวเหี้ย เออพูดอย่างนั้นแหละเอ็มมันได้อยู่ครับ ยิง เฮ้ยเชี่ยมันเฮ้ยมันศึกษาไอ้เชี่ยนี่มันไอเซนตัวจริงวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคหมดชิบหายละ ผมจะทวง ฮ่าฮ่าเทคนิคลับตระกูลโจนาธานไอ้สัส ไปแล้วโอ้ ทำอะไรมึงน้องโอ้โหมันหลุด combo เป็นไอ้เชี่ย เฮ้ย main ไอเซนตัวจริง มันยังมีคน main ไอเซนอยู่ว่ามุกสมัยนี้ไอ้เหี้ยอย่าละ เออสี่สิบ damage นั่นไม่ตลก มัน เอ็ม วันโคตรเร็วเลยมันซอยยิกยิกอะเห็นปะ มันซอยยิกยิกอะกูจะไป trade มันยังไงวะเนี่ย ผมต้อง ลดเลือดประมาณครึ่งหลอดเออเลือดลดเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอด แล้วโอเค อืมเปิดโหมดแล้วน้องฮามอน เอาเอากดทำไมรู้จักเซฟกระทะเหล็กไหมยะ เรียบร้อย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 โอเคโอเคกูตายกูยังเขาไม่มี True Power วะ อ้าวฝันดีครับน้องอืมฮ่าฮ่ากูชนะแล้วเพื่อน มึงไม่มีทางชนะโหมดสุดโกงอย่างนี้ได้หรอกน้องอืมหลุดเรียบร้อยอ่ะ จี จี ครับ <laughs> ไม่ต้องเคาน์เตอร์เพื่อนตายอยู่ดี <laughs> มาฮะตัวที่สามแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โดนปรับมาใหม่เหมือนกันนะแต่มันเออเหมือนเป็นการปรับแบบโดน nerf นะครับอืมคือมันทำให้ตัวเล่นยากขึ้นอ่ะประมาณนั้นนะฮะปกติตัวมันเก่งมากแล้วก็เล่นง่ายมากนะแต่ตอนนี้เล่นยากขึ้นนะครับตัวละครที่ว่าก็คือ A ครับผมอ่ะเจอเบจิต้าซูเปอร์แล้วก็ เอฟ ซี แล้วด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูมันยังเก่งอยู่เพราะว่าท่าสี่มันนี่แหละไอ้เหี้ย ถ้าไม่ nerf ท่าเชี่ยนี่ยังไงตัวมันก็ยังเจ๋งๆอยู่เหมือนเดิมอะน้องเป็นไงเป็นไงอะไรวะไอ้เหี้ยจับไม่โดนด้วยเลยสัส เรียบร้อยอ๋อโอ้โห stun เอ็ม วัน ไอ้เหี้ย stun เอ็ม วัน อ๋อ อืมไอ้น้อง เฮ้ย วาบทีวีสวยสวย สัตว์ไม่ตายไม่เป็นไร trade ได้ไม่ใช่ตอนมัน ตอนมันได้เว้ย อืมไอ้เชี่ยนี่ก็เร็วชิบหายเลย skill มัน เรียบร้อยทำอะไรครับน้องไม่ตาย damage ไม่พอ โอเค เดี๋ยวรอท่าสี่รอท่าสี่คมๆรอท่าสี่ค่อยไปเล่น เล่นแบบ safe อืม โอโอเคกูตายฮ่ามึงได้ปลดปล่อย skill สัตว์ลายกูมาแล้วน้อง จบเรียบร้อยฝันดีครับน้อง หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย ปั๊บกระแตกเอ้ยอ่ะโอ้โหไม่ตายเหลือเลือดเท่าไหร่นะมันอะ มันจะเหลือเลือดมาทำไมนี้ไอ้เชี่ย อืมอืมเรียบร้อยนี่ขนาดโดน nerf มาไม่หยุดมันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะเอเนี่ยโอ้ย nerf ยังไงก็ยังเก่งเหมือนเดิมครับน้องฮ่า โอ้ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไอ้สัตว์เห็นแต่สีฟ้ามองไม่เห็นมือมันโอ้โอ้ทำอะไรครับเพื่อน ทำอะไรนะนี่ อือหือ อ่ะเรียบร้อย combo สุดโกงไอ้เหี้ย ไม่ตาย ไม่เป็นไรผมยังมีท่าสุดโกงไอ้ควาย เฮ้ยอืมเป็นไงสายตาระดับโหดของ tape CanFly อยู่โคตรไกลแต่ไม่เป็นไรเว้ยเรามีท่าสุดโกงไม่โดนไอ้เชี่ย โอเคชิบหายครับน้องกูตายไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนอยาเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยมันทำไมจับไม่ถึงวะโอ้โหโอ้โหโอ้ตายเหี้ยจะตายไง เฮ้ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เปิดโหมดแล้วน้อง จี จี จบเกม อ่ะเรียบร้อย จี จี ฮะ เอ้าจับไม่ติดอ๋อเปิดโหมดเลยเปิดโหมดทำไม เปิดโหมดทำไมครับน้อง อืมเรียบร้อยเอ้า อ๋อไม่เปิดโหมดเหรอ เอาไอ้เหี้ย อืม reflex พี่ไม่ฉลาดนะน้อง เห็นอย่างนี้แต่ reflex พี่ระดับวัยรุ่นนะโอ้เรียบร้อย จี จี ฮะ <laughs> จี จี ครับ
Look, it's you.
อ่าโอเคเขาอยากจะรีว่ะได้ไหมแต่ไงออกไปคนมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะครับ อู้คุลลินเว้ยอ๋อชนะแล้วนะฮะตัวผมนี่ระดับแก้ทางคุลลินนะครับผมอืมเรียบร้อยโอเคมันบล็อกได้ยังไงนี่ โห อืมไม่ต้องมาแสบตาน้องตาอยู่ดีเพื่อน เออฟันดีครับน้อง กาดแตกสุดโกง <laughs> กาดแตกพี่มันโกงเล็กน้อยเว้ยเอ้าแล้วแสบตาทำไมเพื่อน มันไกลโพดมันอ่ะ อืมเรียบร้อย อ้าว skill cooldown ไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเอ็มมันได้อืมโอเคต่อไม่ได้ โอเคกูตายฮ่าฮ่าการที่มึงฆ่ากูเท่ากับได้ปลดปล่อย skill สัตว์ลายออกมาแล้วน้องเฮ้ยย่าโอเคไม่โดน เฮ้ย ยังเหลืออยู่ไว้น้องแสบตาทำไมนี่โอ้โหไม่ทันวะ โอเคเรียบร้อย จี จี ครับ จี จี ครับ แต่เขาไม่ตายแต่ผมมีโหมดไง เขาไม่ตายแต่ผมมีโหมดไงแล้วก็เปิดเลยไงไม่รอเฮียอะไรทั้งนั้นอ่ะ ไม่รอเชียอะไรทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวจังหวะต่อยเขาให้ได้นะครับต่อยได้ปุ๊บผมชนะเลยโอ้ โอ้โหเชี่ยแรงเกินไอ้สัส สองท่ามันจะตายห่าอ๋อเรียบร้อย จี จี ครับ อืม จี จี ฮะ จี จี ครับ อืมจับไม่ติดอีกแล้วเชี่ยทำไมวะ ไม่ได้ไปพอมาทำกับคนโอ้โหอืมทำอะไรครับน้องกูอะ spam skill รอแล้วไอ้เหี้ย โอ้ จี จี ครับ โอ้มาฮะตัวละครที่สี่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการปรับแบบ nerf มานะแต่พอเอาไปเล่นจริงไอเชี่ยมันโดน buff มานี่หว่าตัวละครที่ว่าก็คือคีระครับผมอืมตัวนี้เก่งมากเลยนะตอนนี้ถ้าเล่นเป็นนะแต่คือกูไม่รู้ดิผมรู้สึกเล่นมันไม่ค่อยจะเป็นแล้วตอนเนี้ยถึงแต่ก่อนจะเคยเป็น main มันก็เหอะโอ้เจอตัวน่ารำคาญอีกแล้วครับพี่น้องอ๋อผมต้องระวังท่าสี่เขามากๆเลยนะ skill สี่มันโกงมากเลยโซโล พี ที เอส ตอนนี้อ่ะ แม่งอ่าโอเคกูตายเฮ้ยไม่ charge attack ต่อไปนี้แล้วลูกพ่อกระโดดขึ้นมา ระเบิดมันเออเป็นไง skill สุดโหด มันจะล็อกตามเป้าหมายที่มีความร้อนสูงนะครับ อือหือ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอืม two combo สุดโหดไอ้น้อง หนึ่งสองสามสี่ เอ้าไอสัตว์แล้วไหนระเบิดกูไอ้เหี้ยมันเพิ่งมาแปะโอ้โห นี่ไง ไม่ได้เล่นนานแต่กูต้อนแกะไงตอนนี้เขาเรียกว่าสไตล์ต้อนแกะนะครับไอสัตว์ อืม charge attack จะติดตามเป้าหมายที่มีความร้อนสูง โอเคเขาเน้น trade ว่ะ แล้วกูจะเข้าไปหามันทำไมเมื่อกี้ skill สี่ skill สี่มันต้องมานั่งระวังท่าเดียวมันเลยเนี่ย อุ้ย อ๋ออยู่ๆก็ไม่กด skill สี่กูตายโอ้โหผมว่าผมน่าจะแพ้แล้วว่ะคือถ้าผมยังไม่ได้โหมดหรือว่ายังทำอะไรเขาไม่ได้ผมก็แพ้เนี่ย โอเคกูตายเฮ้ยเฮ้ยยังวะน้องเฮ้ยจังหวะนี้แหละ เจ้าจะโอ้โหเอ้ยไม่เป็นไรกดผิดไม่เป็นไรน้องยังได้อยู่อืมยังมีหนึ่ง combo นี่ไง แปะระเบิดเรียบร้อยกูแปะไว้ละ เอ้า เอาละไอ้เหี้ย skill หนึ่งกูติด cooldown คืออะไรกูไปแปะมาทนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กวนตีนจัดเลยเกมเหี้ยหรือกูมองไม่เห็นเองวะ มันจะหลบยังไงเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วผมเล่นพลาดไม่หยุดเลยว่ะเฮ้ยผมมันโคตรโกงไอ้ตอนนี้เนี่ย ยังยังยังเหี้ยยัง โอ้โหไม่ได้โหมด โอ้โหเคลียร์กูตายเออจีจีครับน้อง
ยังไงใจ หายไป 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 หายไป
วู Endeavor ว่ะ เชี่ยเพิ่งจะเห็นคนเอาตัวละครจาก My Hero มาเล่นเป็นครั้งแรก หลบ กาแตกสุดกากไอ้เหี้ย เอ้าโหมันขัดไม่ได้ เมื่อไหร่มันจะ nerf ให้ซ่าวินมันโดนขัดได้สักทีเนี่ยเพื่อนฮะ อืม two combo รอบนี้ไม่พลาด รอบนี้ไม่พลาดแล้วรอบนี้กูใจเย็น ตายปะเนี่ย โอเคไม่ตายไม่เป็นไรพวกผมมี charge attack มันจะติดตามเป้าหมายที่มีอุณหภูมิร้อนสูงระวังกาแตกนั่นแหละเยี่ยมมาก <laughs> เฮ้ยทำไมมันหลบง่ายจังวะ ปกติมันหลบง่ายขนาดนี้เลยวะได้เชี่ยนี่เนี่ยฮะเพื่อน อ๋ออยู่ๆก็หลุด เอ็ม วัน what the fuck จะไปไหนน้อง จะไปไหนน้องเรียบร้อย two combo อีกรอบหนึ่ง <laughs> ตายไปเนี่ย ไม่โดนไม่เป็นไรพวกผมยังมี charge attack มันจะติดตามเป้าหมายที่มีความร้อนสูง <laughs> ไอ้เหี้ยทั้งตัวมันเป็นไฟด้วยนะไอ้สัส ไอ้สัส ระวังกาดแตกเออหลบไม่ได้แล้วไงรอบนี้ ไม่เป็นไรฮะพวกผมเอ็มมันก็ได้อีกแล้ว อืม two combo เอ้าหายอ๋ออยู่นี่เองนึกว่าหายไปไหน เออ จีจีฮะ <laughs> เชี่ยหมดสุดโกงอยู่ตรงนี้แล้วน้อง Air Bubble ตูม เคียควีนนี่ไง ระเบิดมันล็อกเป้าหมาย ผมรอ Air Bubble ผมชนะแล้วนะครับเออนั่นแหละ จี จีฮะ สัตว์โหมดแม่งก็โกงยิบหายเลยโหมดคิระเนี่ย โอเคฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะตอนแรกว่าจะเล่นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าพอดีกว่านะครับเจ็บคอแล้วหมดแรงแล้วก็นั่นแหละฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะจะพูดซ้ำทำไมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย